ก่อนที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพานตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารได้ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วสิกขาบทในพระวินัยบางสิกขาบทที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรแก่กาลสมัยสิกขาบทนั้นให้บรรดาสงฆ์ทั้งหลายเพิกถอนได้นี่ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี้ผมเห็นว่ามีสิกขาบทเดียวสิกขาบทนี้เพราะภิกษุรับเองก็ดีใช้ผู้อื่นรับก็ดีซึ่งเงินและทอง หรือยินดีซึ่งเงินและทอง ที่เขาเก็บไว้เพื่อตนต้องนิสกีปจิตีอีกสิกขาบทดูนี้ต้องพูดกันหน่อยนะครับ <coughs> คำว่านิสกีแปลว่าของเลวต้องทำลายเสียและโยนทิ้งไป <coughs> เป็นของที่ผิดระเบียบผิดวินัย แต่ปาจิตตีแปลว่าจิตเป็นบาป สำหรับสิกขาบทนี้ก็ต้องขอพูดยาวนิดหนึ่งขออภัยนะครับ <coughs> เพื่อความเข้าใจกัน ยังมีพระบางพวก ถือว่าตนเป็นผู้มีความประพฤติเคร่งครัดในเรื่องนี้ใครถวายเงินถวายทองถวายธนบัตรไม่รับ แต่ก็ให้ลูกศิษย์รับแทน นี่ขอท่านนั้นหลายช่วยกันพิจารณาดูผมถือว่าทุกท่านที่บวชเข้ามานี่จะเป็นพระก็ดีจะเป็นเณรก็ดี และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีที่เข้ามาอยู่ร่วมกันเป็นคนมีปัญญาทั้งนั้น ถ้าพวกท่านเป็นคนไร้ปัญญาแล้วก็พวกท่านนั้นหลายไม่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ผมไม่เคยดูถูกดูหมิ่นปัญญาของใครเลย สมัยผมเป็นพระบวชแล้วตั้งสิบพรรษา เพียงแค่เด็กอายุสิบสองปีเตือนผมผมยังเชื่อ ว่าผมมีเด็กอยู่สองคนอายุสิบสองปีทั้งคู่ เวลาทำงานการบางอย่าง แกก็นั่งนั่งดูแกเห็นว่ามันไม่ชอบมาพากล เป็นอันว่าเห็นว่าไม่ดีไม่ถูกนั่นแหละ แกก็เข้ามาเตือนเขายกให้เป็นลูก แกบอกว่าหลวงพ่อครับ ไอ้กิจการตรงนี้ที่หลวงพ่อกำลังทำผมคิดว่าทำอย่างนี้มันจะดีกระมัง นี่เป็นเด็กที่ฉลาดไม่ค้านโดยตรง แต่ค้านในทำนองปรึกษาหารือผมก็ต้องยั้งตัว ยั้งตัวแล้วก็มานั่งคิดนี่ไม่ใช่มายกย่องตัวเองนะครับ นั่งคิดว่าเออว่าไอ้หนูเองพูดถูกจริงๆของเองนะต้องทำตามนี้แล้วก็ทำไป ไอ้ทำงานทำการในท่านหลายเรายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ขึ้นชื่อว่าไม่พลาดไม่มี ท่านที่จะทำงานไม่พลาดจริงๆผมเห็นมีพระพุทธเจ้าองค์เดียว อย่างบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นท่านบินโดภารัตวาชะ ที่เหาะไปเอาบาตรของที่มหาเศรษฐีเขาท้าทาย ว่าถ้ามีพระอรหันต์จริงให้เหาะมาเอาบาตร เขาประกาศเจ็ดวันถ้าเจ็ดวันนี้ไม่มีใครมาเหาะเอาบาตรเขาก็จะถือว่าทุกสำนักไม่มีอรหันต์ หกวันแรกคณะของอาจารย์ต่างๆจะไปเอาบาตรเหาะไม่ได้เขาก็ไม่ให้ วันที่เจ็ดเมื่อบรรดาชาวขี้เมาทั้งหลาย เกิดท้าทายบอกว่าเวลานี้อรหันต์ไม่มีระเว้ย ท่านเศรษฐีเอาบาตรแก่นจันทร์ปุ่มจันทร์ไปห้อยไว้ตั้งเจ็ดวันวันนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้าไม่มีใครไปเอาก็แสดงว่าคำว่าอรหันต์ไม่มี เมื่อท่านพระโมคคัลลาฟังอย่างนั้นจึงได้บอกให้ท่านบินโดภารัตวาชะเหาะไปเอา นี่ท่านบินโดภารัตวาชะเหาะไปก็ไม่ได้เอาไปยืนเฉยๆเขานำมาถวาย องค์สมเด็จพระจอมไตรถือว่าเป็นความผิด เป็นการแสดงพระปาปาฏิหาริย์เพื่อคนพอคนก็เห็นเหาะต่อมาก็ขอร้องให้ท่านเหาะอยู่เรื่อย จนกระทั่งไม่มีเวลาอยู่วันอยู่ด้วยความเป็นสุข นี่คนเราเป็นแบบนี้แหละชอบพระแสดงปาฏิหาริย์ เวลานี้ก็ยังมีการขอร้องกันอยู่ถ้าขืนแสดงปาฏิหาริย์ก็ไม่ต้องทำมาหากิน เลิกเราบวชกันมาเพื่อพระธรรมวินัย ถ้าใครสามารถจะมีปาฏิหาริย์ใดๆได้ก็จงทราบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้าม ห้ามท่านบินโดภารัตวาชะแล้วก็ห้ามพระทุกองค์บาตรนั้นให้ทำลายเสีย นี่การทำอะไรไม่ผิดมันก็ต้องไม่มีเหมือนกันพระอรหันต์ท่านยังผิด ผมก็คงจะผิดเหมือนกัน ถ้าท่านทั้งหลายนี่ผมขอประวารณาตัว ทั้งภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา เห็นว่าถ้าอะไรผมทำไปมันจะพลาดไปบ้าง อย่าเพิ่งให้พลาดเลยนะครับ เห็นถ้าจะพลาดไปหรือว่าอะไรมันสมควรกว่าแนะนำได้ตักเตือนได้ผมขอประวารณาตัว อย่าถือว่าผมเป็นผู้วิเศษแค่แต่ผู้เดียวมันก็มีอาการผิดได้เหมือนกัน ถ้าอะไรเห็นว่าไม่สมควรแล้วก็ให้นายผมแนะนำหรือว่ามาเตือนผมก็ได้ นี่ประวารณากันไม่ใช่ว่าผมแหมมันวิเศษวิโสที่จริงๆนี่ก็มาคุยกันถึงสิกขาบทนี้ท่านบอกว่าภิกษุรับเองก็ดี ใช้ให้ผู้อื่นรับก็ดีซึ่งเงินและทอง หรือว่ายินดีซึ่งเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี ท่านดูสิกขาบทนี้ว่าอะไรตอนไหนที่เราพอจะเลี่ยงกันได้บ้าง รับเองก็ดีใช้ผู้อื่นรับก็ดี หรือว่ายินดี เงินและทองที่เก็บไว้เพื่อตน เป็นอาบัติเท่ากันไม่ได้ลดสิกขาบทนี้โทษนี้ไม่ได้ลด เวลานี้เราจะทำยังไงกัน น่ากลัวจะแย่เสียมั่ง ขึ้นรถยนต์รถไฟขึ้นเครื่องบินจะไปไหนขึ้นรถสามล้อเขาก็เก็บสตางค์ เดินไปตามทางหิวขึ้นมาจะกินอะไรเขาก็เก็บสตางค์ เขาไม่ได้มองเครื่องแบบว่าถ้าพระสงฆ์หัวโล้นห่มเหลืองเขาไม่เก็บสตางค์ ค่ากระแสไฟฟ้าที่เราจะใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้เราก็เสียสตางค์ น้ำจะกินเข้าไปทุกหยดมันก็เป็นเงินเป็นทองเราก็เสียสตางค์ เพราะว่าเราต้องใช้เครื่องกระแสไฟฟ้าปั่นอุปกรณ์ทั้งหลายต่างๆมันสึกหลอลงไปเราก็เสียสตางค์ เพราะว่าต้องซ่อมต้องแซม อาคารต่างๆที่เราจะสร้างขึ้นมามันก็เสียสตางค์เสียเงิน ถ้ามันบุบสลายทรุดโทรมลงไปเราก็เสียเงินอันนี้มันเสียทั้งหมด เป็นอันว่าเราป่วยไข้ไม่สบายถ้าไปโรงพยาบาลก่อนจะไปถึงค่ารถเขาก็เก็บสตางค์ อาหารการบริโภคไม่มีเราใช้จ่ายเราก็เสียสตางค์ บางทีเราป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้ไปโรงพยาบาล ต้องซื้อยากินเองเราก็เสียสตางค์ มันหนาวจัด ผ้าห่มมันเล็กไปซื้อผ้าห่มใหม่มันก็เสียสตางค์ เอ้นี่มันก็ต้องจ่ายเงินกันเรื่อยนี่ไม่มีใครเขายกโทษให้กับพระเลย แล้วก็ไปนั่งนึกดูว่าแล้วถอยหลังไปคิดดูอีกที ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารได้ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วสิกขาบทในพระวินัย บางสิกขาบท ที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรแก่กาลสมัย สิกขาบทนั้นให้บรรดาสงฆ์ทั้งหลายเพิกถอนได้ นี่ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ผมเห็นว่ามีสิกขาบทเดียวสิกขาบทนี้ เพราะว่าเวลานี้มีความจำเป็นพระพุทธเจ้าคงจะทราบดี พระองค์สมเด็จพระชินสีห์เป็นสัพพัญญูรู้อดีตอนาคตปัจจุบันทั้งหมด ถ้าไม่รู้อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงไม่ทรงอนุญาตไว้ ฉะนั้นเวลานี้มีพระบางพวก เวลาคนเข้าเงินถวายไม่รับ แต่ก็ยินดีในเงินทองนั้น จดจำในการที่เขาเก็บเงินมีพระบางองค์พวกที่ไม่รับเงิน เวลามาทำงานร่วมกันแจ้งรายการยอดไว้เสมอว่าเวลานี้ลูกศิษย์นับไว้ได้เท่านั้นเท่านี้แล้ว เวลาเขาประเคนนั้นไม่รับ แต่ว่าตอนเย็น ลูกศิษย์ไปบอกว่าวันนี้ได้สตางค์เท่านั้น วันนั้นได้สตางค์เท่านั้นจำยอดเงินเขาไว้ ไอ้จำยอดเงินนี่มันเป็นการยินดีหรือเปล่า ถ้าไม่ยินดีแล้วก็ควรจะบอกลูกศิษย์บอกนี่เอาไปถวายท่านเจ้าวัดเถอะ เพราะหรือว่าถวายเจ้าภาพเพราะเจ้าภาพทำงานฝังลูกนิมิตทำงานยกช่อฟ้าทำงานเททอง ท่านต้องใช้จ่ายเงินในงานนี้เป็นแสนแต่ส่วนเงินที่เขาถวายเรามานี่ก็ทำบุญกับวัดไปก็แล้วกัน แต่นี่ท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้น ท่านจำยอดไว้เลยว่าได้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีหลายองค์ท่านแสนดี พวกนี้มีปกติหยิบอีกอีกท่านหนึ่งไม่หยิบเงินไม่หยิบทองเหมือนกัน ได้มาเท่าไหร่ ตอนเย็นก็ประกาศรวมกำลังใจบรรดาท่านพุทธบริษัทถวายเป็นสังฆทานทุกวันอันนี้ถูกต้อง องค์นี้ทำถูกแต่องค์ที่พูดเมื่อกี้นี้ไม่ถูก นี่เป็นอันว่าเรื่องการรับเงินรับทองนี่เราจะทำกันยังไง เรารับเองก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตี ให้เด็กรับผู้ใหญ่รับแทนก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตี ถ้าเรายินดีรู้ว่านั่นทรัพย์สินของเรามีเท่านั้นเท่านี้เราก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตี เป็นใจผมผมว่ารับเองดีกว่าเพราะมันหนีไม่รอด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่รับ ทำท่าเหมือนคนเคร่งครัดมัธยัสถ์ไม่ยินดีในเงินและทอง แต่เนื้อแท้จริงๆในดวงจิตเรายินดีในเงินและทอง นี่มันก็ไปต้องโทษในการหลอกลวงชาวบ้านอีกจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ เพราะเราพอใจถ้าไม่รับเราไม่พอใจก็อย่าไปสนใจมันเลย ก็บอกกับเจ้าภาพก็ได้บอกโยมอาตมานะไม่ไม่ใช้เงินไม่ใช้ทองนะ ญาติโยมไม่ต้องถวายหรอกเอาเงินทองไว้ใช้อย่างอื่นเอาถ้าหากว่าจะพึงสงเคราะห์ก็สงเคราะห์ในสิ่งที่จำเป็นอย่างอื่นก็แล้วกัน แต่นี่ไม่อย่างนั้นท่านชอบใจแต่ว่าต่อหน้าชาวบ้านท่านไม่รับ แต่ว่าท่านค่อยนับยอดเงินไว้เสมอว่ามีจำนวนเท่าไหร่ อย่างนี้ผมว่าใจด้านเกินไป เป็นการหลอกลวงบรรดาประชาชนนั้นหลาย นี่ชาวบ้านที่ไม่รู้ความจริงนะมีอยู่มาก เห็นว่าพระไม่รับเงินไม่รับทองแบบนั้นบอกว่าโอ้โหท่านเคร่งครัดมัธยัสถ์จริงๆท่านดีจริงๆท่านวิเศษจริงๆนี่ไปโดนกันตอนนี้แล้วเราแล้วก็แล้วแล้วเราก็เมาความดี เมาความดีที่มันเป็นความเลวโทษที่จะพึงได้ก็คืออเวจีมหานรก เพราะว่าถ้ากำลังใจอย่างนี้เพราะว่าไม่ใช่นักบวชแล้ว ชาวบ้านถ้าเขาหลอกลวงกันชาวบ้านเขาเลว ถ้าพระหลอกลวงชาวพระจะเป็นพระดีได้ยังไง เป็นอันว่าสิกขาบทนี้สำหรับสำนักของเราผมอนุญาตเลย ว่าใครเขาถวายเงินถวายทองที่ไหนรับได้ที่นั่น เพราะว่ารับหรือไม่รับให้คนอื่นรับมันก็เป็นอาบัติ เขาเก็บไว้เรารู้จำนวนอยู่เราก็เป็นอาบัติ แล้วก็รับถ้าเขาถามว่าทำไมจึงรับก็บอกเขาเลยว่าสิกขาบทนี้มันเป็นอย่างนี้ และเงินทองนี่มันก็มีความจำเป็น นี่ถ้ารับเข้ามาแล้วมันก็มีอีกมุมหนึ่งว่าเราเป็นคนโลภในทรัพย์สินหรือเปล่า ตอนนี้ต้องทำใจให้ดีนะครับ อย่าลืมตัวนะว่าเขาถวายเราเข้ามาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ถ้าเราเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาไม่มีใครก็ให้ ก่อนที่เขาจะให้เขาก็ยกมือไหว้ก่อนด้วยการแสดงความเคารพ ผู้ให้ไหว้ผู้รับถ้าขอทานแล้วก็ผู้รับไหว้ผู้ให้ นี่เราผู้ให้ไหว้ผู้รับในฐานะที่เราเป็นปูชนียบุคคล จงนำเงินจำนวนนั้นมาใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในสภาวะความเป็นพระเป็นเณรจริงๆคือหนึ่งถ้ามีความจำเป็นในสมณบริโภค จีวรขาดสบงขาดยารักษาโรคไม่มี และอาหารไม่มีใช้ได้กินได้ตามเขตนี้อย่าให้เขากู้ ก็ไม่ได้อย่าให้เขายืมก็ไม่ได้ จะไปซื้อไร่ซื้อนาค้าขายมันไม่ได้ทั้งหมดต้องใช้เฉพาะเรื่องของพระ นี่สมมติว่าถ้าเขาให้มากเกินไปล่ะทำยังไง ถ้าเขาให้มากเกินไปมันก็เป็นของไม่ยาก เราก็บำรุงพระสงฆ์ในขอบเขตของเรา เอาเข้าไปไว้เป็นส่วนกลางให้พระจะอดจะไม่มีข้าวจะกินไม่มียารักษาโรคไม่มีผ้าผ้าผ่อนทนสบายเราก็ช่วยในระหว่างพวกเรา หรือไม่เช่นนั้นก็นำไปก่อสร้างเป็นถาวรวัตถุเอาไปช่วยในหมู่คณะจัดเป็นสังฆทาน ทำเงินของชาวบ้านให้มีอานิสงส์มากขึ้นเขาให้มาเป็นส่วนตัวเป็นปาฏิปุคคลิสถาน ถ้าเราไปร่วมใช้จ่ายในส่วนรวมในสิ่งที่ไม่ขาดอยู่เป็นสังฆทาน ทำให้ชาวบ้านมีอานิสงส์ ถ้าวัดวารามมีการทรุดโทรมเอาเงินมาช่วยทนุบำรุงและก่อสร้างเป็นวิหารทาน แสดงว่าอานิสงส์ของชาวบ้านที่ถวายเงินมาก็ได้ขึ้นไปส่วนหนึ่งวิหารทานมันมีอานิสงส์สูงกว่าวิหารสังฆทานมาก หรือไม่เช่นนั้นถ้าเบิกเออบังเกินเกิดเห็นมีใครก็ป่วยไข้ไม่สบายไม่มีที่พึ่ง <coughs> ถ้าเราไม่ช่วยจะตายและทุกขเวทนาจะครอบงำเรานำไปใช้ในส่วนสาธารณประโยชน์เกื้อกูลประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวไทยช่วยกันทำนุบำรุงบุคคลในเขตประเทศไทยให้มีความสุข แต่ว่าไม่ใช่ให้เป็นส่วนบุคคลให้เป็นส่วนสาธารณะ สำหรับคนที่อดข้าวจะตายเราให้กินได้ คนที่ป่วยไข้ไม่สบายเราช่วยได้ นี่อย่างที่ผมนำไปนำไปแจกจ่าย เอาของไปให้เป็นสาธารณประโยชน์ไปขุดบ่อน้ำทำเหมืองฝาย นี่เราช่วยกันอย่างนี้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์พระพุทธเจ้าไม่ห้าม แต่ว่าอย่ามากักเอาไว้ไหนๆท่านห้ามแล้วเราหลีกไม่ได้เราก็ไม่หลีก ถ้าหลีกแล้วมันหลอกลวงชาวบ้านพวกที่ไม่รับสตังค์เนี่ยไม่หยิบสตังค์เคยมาขอสตังค์ผมบ่อยๆ จะสร้างโน่นจะสร้างนี่ขอเป็นแสนขอเป็นล้าน บางท่านนะไม่ใช่ทุกท่าน ก็เลยทำให้เห็นกำลังใจว่าจริยาที่ท่านทำกันนะมันเป็นการหลอกลวงชาวบ้านมันไม่ใช่ของดี ฉะนั้นอาการอย่างนี้ขบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายจงอย่าทำเขาให้รับ อย่าทำเป็นคนใจด้านเราหน้าด้านซะหน่อยดีกว่าให้ใจมันดี อย่าไปหลอกลวงเขาด้วยกำลังใจ สิกขาบทนี้ขอผ่านไปสำหรับสิกขา